สวัสดีครับผมเซลแมนนะครับที่ปรึกษาการขายอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับสำหรับคันที่พามารับชมคันนี้นะครับคือ Cab 4 HILANDER 1.9 เกรด Z เกียร์ธรรมดานะครับ สีเทาคันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด 2023 นะครับราคาอยู่ที่ 97,000 บาทนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดราคาปรับเพิ่มจากเดิมนะครับ 5,000 บาทเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันนะครับว่า คันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างและคันนี้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับเป็นลูกค้า ช่องทางออนไลน์ของผมเองนะครับพี่อ้ำและพี่เบียร์นะครับทำการ จองเข้ามานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปรับชมกันนะครับสำหรับตัวใหม่ล่าสุดเลย โอเคครับ เริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับ 2023 ก็ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi LED นี่นะครับพร้อม daylight ในโคมเดียวกันเหมือนเดิมเลยนะครับตัวนี้ กระจังหน้าโครเมียม Double Dimension นะครับเป็นโครเมียมตัด สีเทาแบบนี้เหมือนเดิมพร้อมโลโก้ Isuzu เป็นโครเมียมครับ เกรด Z ก็จะได้ ไฟตัดหมอกเป็น LED พร้อมไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่กันชนด้านล่างเป็นแนวตั้ง นี่ครับ ประมาณนี้เลย ในส่วนของคันนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมโดยการใส่ ล้อแม็กนะครับเป็น S1 RS นะครับ เป็น น็อตเดิมพร้อมดุมตรงกลางนี่สีดำนะครับ ครับ S1 RS นะครับหน้ากว้าง 9.5 หลัง 10.5 มาพร้อมยาง ยูสต้านะครับขนาด 265 60 ขอบ 18 ทั้ง 4 ล้อนะครับ อันนี้ล้อหลังก็จะเป็น กว้าง 10.5 นี่นะครับ ก็จะออฟลึกนิดนึงนะครับ คันนี้ทำการโหลดนะครับ หน้า 1 หลัง 2 นี่ครับสำหรับยกสูงก็แนะนำเป็นหน้า 1 หลัง 2 นะครับขับสบายนะครับ ไม่เตี้ยมากนี่นะครับ หน้า 1 หลัง 2 ประมาณนี้ครับผม ภายนอกก็เหมือนเดิมหมดเลยนะครับเหมือนกับ 2022 เลยก็มีโลโก้ Highlander กระจกมองข้างนะครับไฟเลี้ยวแบบ LED มือเปิดเป็นโครเมียม ทั้ง 4 บานเลย นี่ครับติดตั้งกันสาดเรียบร้อยครับสำหรับฟิล์มคันนี้นะครับ ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิก วอล์กนะครับบานหน้า 40% รอบคัน 60% ครับ นี่ครับภายใน สว่างแบบนี้เลยแล้วภายนอกนะครับก็ไม่มืดมากครับ ลูกค้าเน้นขับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็น LED อยู่ด้านบน ติดตั้งกระบะ liner นะครับเป็นของ Max Liner นี่นะครับ Max Liner ส่วนด้านหลังก็ไฟท้ายเป็น Dual Sonic รมดำเหมือนเดิมนะครับเหมือน 2022 เลยนะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัว Z ก็จะมีโลโก้เป็นตัว Z แบบนี้ หรือเปิดกระบะท้ายเป็น นี่ครับ โครเมียมพร้อม กล้องมองหลังนะครับ กันชนหลังก็จะเป็น built-in ชิ้นเดียวกัน นี่นะครับสีเดียวกับตัวรถ แบบนี้ครับ ภายนอกประมาณนี้ครับสำหรับคันนี้ติดตั้ง ล็อกฝาท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ป้องกันตอนนี้ไฟท้ายจะหายเยอะมากนะครับตัวนี้ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับภายนอกสำหรับ 4 ประตูเกรด Z นะครับเกียร์ธรรมดา คันนี้ก็จะมีสีเทาแบบนี้นะครับ สีดำสีบรอนซ์เงิน สีขาวมุกนะครับ นี่ครับ สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าพี่อ้ำและพี่เบียร์จองเข้ามานะครับ ดาวน์ที่ 200,000 บาท รับชมภายในรถกันนะครับสำหรับ 4 ประตูเกรด Z ก็นี่ครับแผงประตูด้านข้างเน้นเป็นสีดำตัดกับด้ายที่เป็นสีขาวนะครับนี่นะครับ ด้ายสีขาว จะเน้นเป็นโทนดำทั้งหมดตรงนี้จะเป็นหนังนะครับเป็นหนัง soft ก็คือเป็นหนังนุ่มๆนะครับหนังนุ่มๆหมดเลย นี่นะครับ ก็จะเดินตรงนี้เป็นสีเทาเข้มเข้ามามือเปิด ประตูเป็นสีเงินนะครับ สำหรับเกรด Z ก็จะมี ปรับกระจกมองข้างนะครับเป็นไฟฟ้าและพับปรับและพับไฟฟ้านะครับสำหรับเกรด Z ขึ้นไป อันนี้ก็เปิดมี เป็นเปิดกระจกออโต้มีแค่1บานสำหรับฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับแล้วก็นี้ล็อกการเปิดกระจก ปลดล็อกนะครับปลดล็อกรถนะครับ เกรด Z ก็จะได้เป็น เบาะหนังนะครับสีดำเดินตะเข็บสีขาวมาให้พร้อม Coolmax นะครับเทคโนโลยี Coolmax ก็คือว่ากระจายความร้อนได้ดีนะครับแม้จอด กลางแดดอะไรแบบนี้นะครับ เบาะก็ ปรับสูงต่ำได้นะครับปรับสูงต่ำได้แล้วก็อันนี้เป็นเอนนะครับแล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับเหมือนเดิมเลย สำหรับเบาะที่ปรับสูงต่ำได้ก็จะมี ในเกรด Z ขึ้นไปเช่นเดิมเลยนะครับ ด้านล่างก็ติดตั้งล้อเทคเรียบร้อยนะครับ เปิดฝา กระโปรงหน้าเปิดฝาถังน้ำมัน ปรับระดับไฟหน้าได้4ระดับนะครับระบบป้องกันเสียการทรงตัว แอร์แบ็กมีมาให้คู่หน้าสำหรับเกรด Z พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะครับเดินเป็นหนังเดินตะเข็บมาให้สีขาว ในส่วนฝั่งขวาก็จะเป็น Cruise Control นะครับสำหรับเกรด Z ก็จะมี Cruise Control มาให้แล้วก็ควบคุมในส่วนของหน้าจอ MID หน้าปัดตรงนี้นะครับจะอยู่3ปุ่มนี้ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นเหมือนเดิมครับควบคุมในส่วน Multifunction ควบคุมในส่วนของหน้าจอขนาด7นิ้วสำหรับเกรด Z จะได้ จอขนาด7นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ส่วนมาตรวัดตรงนี้นะครับเป็นแบบ นี่ครับ MID ก็คือว่าเป็นออกแนว3มิตินะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้รับชมนะครับ นี่ครับ เมื่อสตาร์ทก็จะสวยงามแบบนี้เลยครับ สำหรับเกรด Z ขึ้นไปครับก็ได้มาตรวัดแบบนี้ บอกได้หมดนะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง trip A trip B นะครับเปรียบเทียบระยะกันได้หมดเลยนะครับ นี่หน้าจอนะครับที่แจ้งไปเมื่อกี้ขนาด7นิ้วเป็นจอสัมผัสด้วยนะครับ แอร์ก็จะเป็นปรับมืออยู่แต่ว่าเกรด Z ก็จะได้เป็นในส่วนของขอบเป็นสีเงินสีเงินทั้งหมดเลย หัวเกียร์ก็จะดูเป็น สวยงามมากกว่ารุ่น LDA นะครับก็จะเป็น ขอบเงินมาให้หมดเลยที่ยกอะไรก็เป็นสีเงินหมดเลยนะครับก็มี6เกียร์ 6เกียร์เดินหน้านะครับพร้อมเกียร์ถอยหลังอยู่ในตำแหน่งข้างๆเกียร์1นี่นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น DDI Blue Power Gen 2 นะครับ 150 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ก็คือว่าจะทำให้อัตราเร่งดีขึ้นและประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะมีช่องชาร์จต่างๆนะครับ เพิ่มมาให้ ระบบลงทางลาดชันนะครับจะมีปุ่มมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะหุ้มหนังมาให้นะครับ เดินตะเข็บสีขาวให้มาเช่นเดียวกันพร้อมกับ เบรกมือก็เป็นเบรกมือแบบดึงเหมือนเดิมนะครับ เป็นหุ้มหนังมาให้เช่นกันครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตะเข็บสีดำนะครับ เท้าแขนก็เหมือนกันครับหุ้มหนังมาให้ นะครับ เป็นหนัง soft ในส่วนของแดชบอร์ดด้านบนนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นหนัง soft ครับ เป็นบุนุ่มมาให้ เดินตะเข็บมาให้สีขาวนะครับ ทั้งหมดเลยนี่ครับ ประมาณนี้ครับผมในส่วนของด้านบนก็ เน้นเป็นโทนสี เบจนะครับ ก็จะมีมือจับมาให้ เกือบจะทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีที่จับให้เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่ง ไฟก็มีมาให้ 3 จุดครับ พร้อมลำโพงด้านบน นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ด้านหน้าของเกรด Z ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ จะเหมือน 2022 เลย แต่ว่ามีการปรับราคาขึ้นเท่านั้นนะครับ เป็นปี 2023 แล้วส่วนด้านหลังก็ เหมือนด้านหน้าครับ เน้นโทนดำบุหนังมาให้นะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับ แต่ Coolmax จะได้เฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ในส่วนด้านหลังก็จะมีแอร์หลังนะครับ เกรด Z มีแอร์หลังมาให้พร้อมช่องชาร์จ USB 1 จุด นี่นะครับ พร้อมตรงนี้นะครับจะมีที่ห้อยของนะครับ รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 4 กิโลเลย นี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีที่จับแบบนี้นะครับสำหรับ คนที่มีครอบครัวเนี่ย ด้านหลังเวลาขึ้นก็เพียงแค่เหยียบบันไดขึ้นมาแล้วก็จับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายเลยครับสำหรับ 10 ตัวยกสูงของ Isuzu ทุกรุ่นเลยนะครับ จะมีมาจับที่จับแบบนี้มาให้ ประมาณนี้ครับสำหรับว่าลูกค้าที่ ต้องการขับแบบครอบครัวนะครับ ก็แนะนำ4ประตูนะครับ กุญแจก็นี่ครับ มีมาให้2ดอกเป็นโลโก้ Isuzu นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น มีล็อกและปลดล็อกมาให้นะครับ นี่ครับกุญแจรถ ประมาณนี้ครับ ก็ สรุปเลยนะครับ 4 ประตู 1.9 เกรด Z นะครับ เกียร์ธรรมดา 2023 ไม่มีการปรับอะไรนะครับ แต่ว่ามีแค่ปรับราคาเท่านั้นนะครับ ราคาที่สูงขึ้นแต่ได้เป็นปี 2023 นี่นะครับ หน้าตาเหมือนเดิมหมดเลย ลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เพจ Facebook ชื่อเพจ Isuzu บางบอนนะครับ หรือว่า YouTube ช่องนี้นะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับแต่ผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ นี่ครับ ก็อย่างสีอย่างที่แจ้งไปนะครับ ลูกค้ามีงบเท่าไหร่ก็แจ้งมาได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ออกรถเริ่มต้นเพียง 79,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ 2023 แต่พี่อ้ำและพี่เบียร์เจ้าของรถคันนี้นะครับ ได้อยู่ที่ 200,000 บาทนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมมีรถทำการส่งมอบ และมีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปแบบนี้ให้รับชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากรับชมด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ